สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเน้นย้ำนะครับ การใช้ Kick Activate นะครับหรือการ เปิดประตูท้ายนะครับด้วย เท้านะครับกรณีที่ เราหิ้วสัมภาระนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถที่ใช้มือเนี่ย กดรีโมทหรือสัมผัสบานประตูหลังนะครับในตำแหน่งของการใช้เท้าเตะเนี่ยนะครับเรา จดจำง่ายๆก็คือ ใน ระหว่างตัว C กับตัว R เนี่ยครับ ตำแหน่งเนี่ย นะครับลากยาวลงไปนะครับ เราจะใช้ จดจำตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองกันเลยนะครับ ระบบนี้ต้อง ฝึกนะครับเพื่อความชำนาญนะครับ บางครั้งเนี่ยเซ็นเซอร์ไม่สามารถที่จะจับ นะครับได้ประตูก็จะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ อย่าลืมว่าเราจำระหว่างตัว C กับตัว R นะครับ เริ่มเลยนะครับ ถอยมานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นะครับเซ็นเซอร์ไม่สามารถที่จับได้นะครับเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงครับ เท้า นะครับแล้วถอย รอบ2แล้วนะครับ ประตูเปิดแล้วนะครับ ขนาดผม ลองถึง3รอบนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับเท้าเราเนี่ยจะมีสัญญาณนะครับร้องดังปี๊บนะครับเราต้องถอยนะครับ ประตูเปิดแล้วนะครับสามารถที่จะนำสัมภาระเนี่ยใส่ ในตำแหน่งท้ายได้เลยนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็สามารถสั่งเปิดนะครับ ได้โดยการกดลงไปนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือว่าถ้าเรากดลงไปพร้อมกับล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองใช้เท้าเนี่ยนะครับเตะปิดอีกอย่าลืมว่าจำตำแหน่งตัว C กับตัว R นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เท้าแล้วก็ถอยนะครับ รอบแรกนะครับไม่จับนะครับลองใหม่ เห็นไหมครับ สัญญาณจับได้นะครับจะมีเสียงนะครับระบบประตูทำงาน นะครับเท่านี้นะครับระบบต้องฝึกนะครับ เพื่อ การใช้งาน ที่สะดวกสบายแล้วก็รุ่นนี้มีระบบตรงนี้ให้เราต้องฝึกนะครับสำหรับลูกค้าซึ่งที่ซื้อรถรุ่นนี้ไปนะครับ จะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นอีกนะครับระบบ กล้องรอบคันนะเราไปดูตำแหน่งนี้เขาก็จะมีกล้องเห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้เห็นชัดเจนนี่ครับตัวกล้อง ที่หูกระจกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็คือตรงนี้ ระบบกล้อง Panoramic View เนี่ยเขาจะจำลองภาพเป็น3มิตินะครับ สะดวกมากนะครับ กรณีเรา จอดในที่แคบเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับเพื่อความปลอดภัยของรถเรานะครับ ในกรณีที่ความเร็วต่ำเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากล้องก็ทำงานอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังมีกล้องด้านหลังด้วยนะครับ นี่ กล้องตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับด้านในของตัวรถนะครับ เอามือสอดนะครับระบบก็สามารถที่จะเปิดประตูได้แล้วนะครับ ดูด้านในกันเลยนะครับ ยังไม่ได้ออนนะครับ ระบบก็จะแสดงการทำงานของประตูนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ เราออนละนะครับ กดครั้งแรกนะครับ กดครั้งที่2ระบบก็จะเปิดไฟทั้งหมดนะครับ นี่ กด ครั้งที่3นะครับ ถ้าขึ้นคำว่า ready ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับนี่ ready เดี๋ยวเรา on air นะครับกด auto นะครับ แอร์เป็นแยกส่วนนะครับเป็น duo นะครับนั่งคนเดียวเราก็ใช้ auto นะครับตั้งอุณหภูมิสัก25พอนะครับ แค่นี้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาทำงานยังไงนะครับ เข้าเกียร์ดี ลองเดินหน้ากันนะครับ อ๋ออันนี้ใช้ เบรกมือเบรกเท้านะครับเบรกเท้าก็อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เบรกมือไม่มีใช้เบรกเท้าก็กดลงไปแล้วก็ นะครับกดอีกทีก็เป็นยกเลิกนะครับ อันนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดู รถก็เคลื่อนตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองถอยนะครับ นี่กล้องทำงานแล้วนะครับ ก็จะจำลองแบบนี้นะครับ ถอยหลังนะครับ เท่านี้เองนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ดูด้านหลังอย่างเดียว นะครับ ดูด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ว่าเราจอดนะครับ ใกล้ชิดเส้นไหม แล้วก็สามมิติแน่เป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจนใช้งานง่าย เดี๋ยวเราจะดูอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่ให้สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็นี่เลย นี่อยู่บนหลังคานะครับ ซันรูฟ นี่ เปิดเพื่อ สัมผัสอากาศภายนอก แล้วก็เพิ่มแสงสว่างให้ในรถ แล้วก็ มีความหรูหรานะครับ สามารถที่จะ Open เดี๋ยว Open กันเลย นี่เขาทำงานแบบนี้ เปิดนะครับ สามารถที่จะ walk out ออกไปได้นะครับ แบบนี้ off โอเคนะครับ หรูหรานะครับ เบาะก็นี่เป็นเบาะทรง bucket seat นะครับ ขนาดใหญ่นั่งสบาย ภายในแดงนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะครับ เราจะไปดู ระบบ อื่นอีกที่เขาให้มาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ นี่ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีเบาะไฟฟ้าให้ 8 ระดับนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ในคลิปที่ผมทำไป 8 ระดับเขาปรับกันยังไงนะครับ มี 8 ระดับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็แบบนี้นะครับ เบาะนั่งสบายนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังด้วย นี่เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ หรูหราดูความหรูหรานั่งสบายของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะแจ้งราคานิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคา 1,199,000 นะครับ ไฟหน้าก็เป็น นี่เลยครับ เป็น bi-beam นะครับ LED นะครับโปรเจคเตอร์ นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ใน หลอดเดียวกันนะครับหรูหรามากนะครับ ถ้ามีสีฟ้าก็เป็นไฮบริดนะครับ อันนี้ Light Guiding นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะ ทำคลิปเกี่ยวกับความปลอดภัยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจบ ที่ภาพนี้นะครับ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ รถยนต์โตโยต้าป้ายแดงคุณภาพนะครับ โดยชานนท์นะครับโตโยต้าเพชรบุรีนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ